สวัสดีค่ะ อองนะคะ เต็นท์หรือเชิดหนึ่งหกแปดนะคะ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะคะ วันนี้นะคะอองจะมานำเสนอนะคะ เป็นรถอีกรุ่นนะคะ ของ Eco Car นะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ลิตรนะคะ แปดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันนะคะ สี่พัน รอบนะคะ สภาพนะคะลูกค้าสวยกริบนะคะ รถเจ้าของเดียวนะคะ ไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอ่อ ตัวเริ่มต้นนะคะ J Eco Car นะคะ ถึงคันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ความพิเศษของเขาคือทางร้านเสริมนะคะ จอและก็กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ดูทันสมัยขึ้นนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ค่าตัวน้องนะคะไม่แพงเลย อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ หารุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน ออกรถนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อาชีพอาชีพค้าขายก็ออกได้นะคะ ขอให้มีแค่หน้าร้านลงตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกรถกับทางร้านของเราวันนี้นะคะ ใช้เงินศูนย์บาทนะคะ ย้ำนะคะ ลูกค้าใช้เงินศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากมีรถไว้ใช้งานนะคะ ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ สามารถนะคะโทรเข้ามาจับจอง หรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มาทดลองขับได้นะคะ ที่เชิดหนึ่งหกแปดนะคะ หรือเชิดพงษ์รถบ้านอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปดทับหนึ่ง เขตมีนบุรีนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ มาก็จะเจอกับเซลล์เลยนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ มีฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรีค่าดำเนินการนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ เพื่อความอุ่นใจฟรีวารันตีนะคะ เครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลแถมให้ลูกค้าฟรีๆไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่อองได้นะคะ